หลังจากผมปิดคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้เข้ามาเก็บของครับ เพื่อที่จะไปตัดไม้ต่อนั่นเองครับผม หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จแล้ว ผมก็ได้กลับเหมืองมานอนต่อนะครับผมเข้าสู่วันที่หกนั่นเอง โอเค โอเค หลังจากผมตื่นเช้ามาก็มีเพื่อนบ้านมาเคาะประตูแต่เช้าเลยนะครับ ผมก็โดนตบไปทีนึง แล้วผมก็ทักทายเพื่อนบ้านไปนะครับ แล้วก็กลับมาสร้างบ้านต่อ หลังจากผมต่อเติมบ้านเสร็จแล้วเราก็ฆ่ากับน้องแกะแล้วก็ย้ายของจากในถ้ำเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็แวะเก็บของนิดหน่อยครับ ผมเก็บของเสร็จผมก็ไปทำฟาร์มครับ แต่ผมลืมอัดเว้ยทุกคน ผมลืมโชว์ pickaxe ผมก็เลยมาโชว์ตอนนี้นะ ไม่ใช่ pickaxe อะเอโฮอะเออ ผมได้เข้ามานอน แล้วตื่นเช้ามาผมก็จะไปขุดทรายเพื่อมาทำกระจกนั่นเองครับ ก็ขุดไปหาภูเขาเขาทรายเล็กๆนะครับ แล้วก็ขุดนะ หลังจากขุดทรายเสร็จผมก็นำดินที่เหลือมา ทำพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับ ให้มันเท่ากันนะ ระหว่างกลับบ้านนะครับ ผมได้เจอน้องหมาแล้วให้กระดูกไป แต่น้องหมาไม่ยอมเชื่องครับ ผมก็มาขุดดินต่อนั่นเองครับ แล้วก็ขุดจนมืดครับผม แล้วก็จะเข้าไปนอนนั่นเอง ตื่นขึ้นมาผมก็กินขนมปังแล้วก็มาอุด ทำพื้นที่ต่อนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ พอขยายพื้นที่ให้เท่ากันเนี่ย ผมก็จะวางแผนว่าจะทำฟาร์มบริเวณนี้นะครับ ในอนาคตนั่นเอง หลังจากวางดินเสร็จผมก็เอากระจกมาครับ และจะไปต่อเติมบ้านนั่นเองครับ บันไดตรงนี้ในอนาคตผมจะเอาออกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ผมใช้ชั่วคราวไปก่อน ผมเดินออกมาหน้าบ้านเห็นต้นไม้มันเกะกะก็ ขุดออกนะครับ แล้วก็กลับมาถางพื้นที่ต่อเหมือนเดิม แล้วก็ถางพื้นที่ยาวไปเลยครับจนมืด มืดแล้วผมก็ขุดต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็ไปจัดการ skeleton แล้วก็ได้ธนู enchant มา และ monster ตัวอื่นๆที่มันกวนผม ผมก็ได้นอนแล้วตื่นเช้ามาก็เจอเพื่อน มาต้อนรับหน้าบ้านอีกแล้ว แล้วผมก็ต้อนรับเขาอย่างดี ผมจึง กลับมาถางพื้นที่ต่อ ฐานพื้นที่เสร็จก็มาทำพื้นที่ให้เท่ากัน แล้วผมก็จะทำฟาร์มเล็กๆรอ แต่ผมดันตกเหมืองที่ตัวเองอุดไปแล้วก็ขึ้นมาอย่างเทพ แล้วก็ กดที่ใหม่ ผมได้หยิบเคียววิเศษออกมาแล้วก็ทำ ฟาร์มผมต่อ ซึ่งเคียวนี้ใช้ไม่มีวันพังเลย โคตรดี ทำได้แค่ฟาร์มเดียว มืดซะงั้น มืดเร็วจัง และก่อนจะนอนผมก็ได้ขึ้นมาแปะไฟข้างบนบ้านกลัว monster จะเกิด และข้างนอกบ้านด้วย ถึงจะแปะไม่หมดก็ตาม และผมก็ได้จัดการซอมบี้เพราะผมนอนไม่ได้ และก็นอนสู่วันที่เก้านั่นเอง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมวางแผนจะทำบ้านทำเหมืองใต้บ้าน เอ้ย เออถูกแล้ว จะพูดว่าทำบ้านใต้เหมือง ขุดไปได้ไม่นานอุปกรณ์ผมก็พังผมก็เลยขุดเหล็ก แล้วก็กลับบ้าน ไม่สิขึ้นบนบ้าน แต่ผมเห็นถ่านผมก็เลยขุดถ่านไปด้วยแล้วกัน ไม่เสียหายอะไรหรอก ผมก็ขุดถ่านได้ไม่นานเพราะ pickaxe พัง ผมก็เลย craft pickaxe เพื่อมาขุดต่อ แล้วก็ craft บล็อก ไม่รู้ craft ไป อยู่ดีหัวสมองผมก็อยากทำฟาร์ม ไม่อยากทำเตาเผาอัตโนมัติขึ้นมา แต่ขั้นตอนแรกก็ผิด ระหว่างนั้นผมก็นึกได้ว่ามีทองแดง ผมจึงคราฟบล็อกทองแดงแล้วก็ สายล่อฟ้ามาเพื่อจะตั้งไว้ไม่ แต่ดันเจอซอมบี้เด็ก แล้วมันก็ติดบั๊กทำให้ผมฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย แล้วก็นอน แล้วก็จะมาทำอุปกรณ์เตาเผาอัตโนมัติต่อ ผมได้ฆ่าสัตว์เพื่อจะมาลอง แต่ผมก็รู้ว่าผมทำผิด แล้วผมก็แก้ ตอนแรกผมก็คิดว่าในมือถือทำไม่ได้ เดี๋ยวผมก็คิดได้อีกแหละ ผมเลยตัดสินใจลองทำแบบใหม่ดู จริงๆ ตอนนี้แหละที่ผมคิดว่าผมมันทำในมือถือไม่ได้ ที่จริงแล้วผมควรเอาไปใส่ข้างบน ในที่สุดผมก็ทำได้สักที ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ เตรียมตัวเข้านอน ก่อนจะไปวันที่สิบนั้น ผมก็ทำฟาร์มให้มันชัดเจนก่อนนะครับ ฟาร์มแต่ผมก็ทำฟาร์มเดียวนั่นแหละ เพราะว่าขี้เกียจค่อยทำ part หน้าแล้วกัน ผมขอ spoil ไว้ก่อนแล้วกัน part หน้าผมจะลงเหมืองแล้วก็ทำฟาร์ม แค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
จริง ๆ ผมหมายถึงวันที่สิบเอ็ดต่างหาก